นี่ ที วี Woman เธอพาฉันมาที่ไหนเนี่ย ให้ฉันเดานะ ที่นี่คงจะเป็นฐาน Cameraman อะฐานของ Cameraman อย่างนั้นเหรอ ใช่ แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมเธอต้องพาฉันมาที่นี่ด้วย ก็เพราะว่าฉันจับสัญญาณแปลกๆได้ยังไงล่ะ สัญญาณแปลกๆเหรอ ใช่ มันเป็นสัญญาณที่แรงมากเลยล่ะ สถานที่รกร้างแบบเนี้ยมันไม่ควรที่จะมีสัญญาณแรงๆใช่ไหมล่ะ ก็จริงของเธอนะ ที วี Woman เอางี้นั้นเข้าไปสำรวจกันเลยดีกว่า สำรวจเหรอ ใช่ โอเค นั่นไปก็ไป หืม Astro Toilet เหรอ เฮ้ย เงียบๆเบา หืม อาซิแลนแกอยู่ที่ไหน ข้าแค่ออกมาสำรวจเองครับท่านผู้บัญชาการ มีอะไรเหรอครับ ข้ามีภารกิจให้แกทำ ภารกิจเหรอครับ ฉันอยากให้แกไปล่อไททันคาเมล่าแมนออกจากรถถังฆ่าบรสิทธิ์ให้หน่อย รับทราบครับ ข้ากำลังไป โอ้ย ไปแล้ว เฮ้ย นั่นเหรอแอสซิแอนแอสโตทอเลตในไทม์ไลน์ของนาย ใช่ ยังเหมือนเดิมเลยนะเจ้านั่น แต่ว่าฉันได้ยินพวกมัน พูดว่าล่อไททันคาเมล่าแมนออกจากรถถังบรสิทธิ์ นี่ยังนี่ยังอยู่ในยุคบรสิทธิ์อยู่เหรอ ใช่ เฮ้ย ช่างเถอะ นั้นก็สำรวจที่นี่หน่อยแล้วกัน ชั้นล่างไม่เห็นจะมีอะไรเลย นอกจากเจ้าเนี่ย อย่าไปจับเลยดีกว่าเบา โอเค แต่ว่าตรงนี้มันมีชั้นสองนะ ขึ้นไปไหม ก็ลองขึ้นดูแล้วกันอะ โอ้บันไดบันบันไดก็จะพังแล้วเนี่ย ฮึบเออ โอ้ยังมืดเลย เปิด night vision ก่อน โอ้ สว่างเยอะเลย แต่ว่าที่นี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เรามาเสียเที่ยวแล้วล่ะ ที วี Woman ฉันว่าไม่หรอกนะ ในคอมพิวเตอร์นี้มันต้องมีอะไรสำคัญแน่นอน แต่ว่ามันจะใช้ได้เหรอ มันเก่าขนาดนี้ ฉันจะลองดูแล้วกันนะ ส่วนนายก็สำรวจแถวแถวแถวนี้ไปก็ได้ เอ้ยโอเค ตรงนี้กำแพงก็ร้าว มีเถาวัลย์ เออบาวมาดูนี่หน่อยสิ อะไรเหรอ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูนะ มันใช้ได้อยู่ โอเค เปิดก็เปิด นั่นมันโปรเจกต์ลับของ G-Man อย่างนั้นเหรอ เป็นภาษา Skibidi ด้วย เธอพออ่านออกไหม ที วี Woman เออ ฉันไม่อ่าน ฉันอ่านไม่ออกด้วยซ้ำอ่ะ โอเค ดีนะ มีอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเหรอ ใช่ จริงของเธอ G-Man เคยไป Astro Toilet มาก่อน ฉันก็บอกแล้ว เดี๋ยวนะ มีอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเหรอ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ปะปะเป็นไปไม่ได้ เธอรู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวนั้นเหรอ มันคือ Juggernaut Juggernaut เหรอ มันเป็น Astro Toilet ที่ทรงพลังมากเลยล่ะ ทรงพลังเหรอ ใช่ เราถอมาที่นี่ที่นี่เพื่อจะได้เห็นโปรเจกต์ลับแล้วก็ไอ้ตัวนั้น เฮ้ย เหมือนว่าเราจะมาเสียเที่ยวนะเบา เฮ้ยช่างเถอะ เฮ้ย แล้วแบบนี้จะเอาอะไรต่อ เฮ้ย นายเป็นอะไรหรือเปล่าเบา ฉันไม่เป็นไร เออ นั่นมันอะไรเหรอ ฮะ นั่นมัน Energy Crystal นี่นะ ฮะ Energy Crystal ที่เธอตามหานะ ใช่ ฉันไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันจะอยู่ที่นี่ อย่าบอกนะว่าไอ้สัญญาณที่ฉันจับได้มันคือสัญญาณของ Energy Crystal น่ะ โอเค ฮึบ มันเข้าแฮะงั้นนายลองใช้ปืนหน่อยแล้วกัน ใช้ปืนเหรอ โอเคได้ ฮึบ ฮึบ อย่ายิงโดน Energy Crystal นะ ไม่งั้นมันจะระเบิด โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ ได้มาแล้ว เอานี่ ฉันให้เธอ ขอบคุณนะ โอเค หืม อะไรเหรอบาว นายเจออะไรเหรอ มันมีกล่องอยู่ตรงนี้น่ะ กล่องเหรอ นายลองเปิดดูหน่อยได้ไหม โอเค ต้องยิงกระจกทิ้งก่อนแล้วกัน ฮึบ เฮ้ย โอเค จะเปิดดูแล้วกัน ฮะ นายเจออะไรเหรอบาว ในนั้นมีอะไร มันเป็นอันนี้น่ะ เออเทคโนโลยีแบบนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแฮะ แต่ยังไงฉันก็ไม่รู้ ฉันขอแล้วกันนะ โอเค ได้ ตามสบายเลย อย่างน้อยฉันก็เจอ Energy Crystal น่ะ เฮ้ย ไม่คิดด้วยซ้ำนะว่าฉันจะเจออยู่ที่นี่น่ะ เฮ้ย ช่างเถอะ ตอนนี้เธอมีอยู่สองอันแล้วใช่ไหม ใช่ เหลืออีกสี่อัน สี่อันเลยเหรอ ใช่ แล้วพลังงานพวกนี้เธอจะเอาไปทำอะไรเนี่ย ก็จะเอาไว้เป็นพลังงานของฐานหลักฉัน แล้วก็เทคโนโลยีที่ฉัน ใช้ต่อกรแอปกับ Astro Toilet น่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าโปรเจกต์ลับของ G-Man ก็คือการอัปเกรดให้ตัวเอง ใช่ แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ หลังจากเนี้ย ก็แค่ทำให้พวกพันธมิตรกับ Skibidi Toilet กลับมาร่วมมือกันก็พอ เฮ้ย ฉันไม่อยากให้มันเกิดแบบ ไทม์ไลน์ฉันเลยน่ะ ทุกคนตายหมดยกเว้นฉัน เฮ้ย ยิงของเธอด้วย Astro Toilet มัน ดูทรงพลังมาก เฮ้ย แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าแอสซิเลมันมาที่นี่ได้ยังไง ก็อย่างที่มันบอกมันแค่มาสำรวจอะไรนิดหน่อย ปัญหาก็คือเราจะเกลี้ยกล่อมกลุ่มพันธมิตรกับ Skibidi Toilet ได้ยังไงดี สองกลุ่มนั้นยังรบกันอยู่เลยอะ เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ต้องลองทุกวิถีทางแล้วล่ะ จริง โดยเฉพาะกลุ่มทีวีแมนพวกนั้นไม่ค่อยคิดจะฟังอะไรเลยอะ ก็จริงแฮะ ผู้ทีวีแมนนี่เลวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โทโทษที แปลงร่างได้ทุกอย่างใช่ไหม ใช่ ฉันแปลงร่างเป็นทุกเป็นใครก็ได้น่ะ แล้วก็แปลงร่างเป็น Cameraman หรือ Speakerman เข้าไปเจรจาหน่อยก็ได้ไหม ก็ได้อะเอางี้ ฉันจะไปเจรจากับ Speakerman ส่วนนายไปเจรจากับ Cameraman แล้วกันนะ โอเคได้เลย เอาเถอะเราไปกันได้แล้ว ใช่จริงด้วย เฮ้ย หยุดอย่าขยับ โอ้ชิปแล้ว นายถูกจับกลุ่มแล้ว เบาคาเวล่า อะไรกันเนี่ย ทิ้งอาวุธออกมาซะ โยนอาวุธออกมา เดี๋ยวนี้ โอโอเค ฮึบ ทีวีแมนช่วยฉันด้วย เอ่อ ขอโทษนะ เอ้า ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ ก้าวออกมาข้างหน้า ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ โอโอเค แกจะไม่มีสิทธิ์พูดเบาคาเวล่า โถ่เอ้ย โดนจับจนได้